สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในทีเด็ดลิงก์ดูบอลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2566 ครับ วันนี้เราอยู่กันในลีกคาราบาวคัพเหมือนเดิมครับ มีคู่หนึ่งที่น่าสนใจ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับ วันนี้เป็นการโคจรมาเจอกันครั้งแรกครับ ระหว่างเจ้าบ้านดอนคาสเตอร์ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจากทีมพรีเมียร์ลีกอย่างเอฟเวอร์ตันครับ ผลงานการเล่นของเจ้าบ้านดอนคาสเตอร์ครับ ผลงานในลีกอังกฤษลีก 2 ครับ ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างแย่พอสมควรครับ พอจาก 4 นัดในลีกของเขาเก็บชัยไม่ได้เลยครับ แพ้ไป 3 เสมอไป 1 ครับ ถ้าผลงานการชนะต้องย้อนไปอีก 1 นัดครับ คือการเล่นในลีกคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ ที่ไปเยือนฮัลซิตี้เฉือนชนะไป 1-2 ครับ ส่วนผลงานการเล่นของเอเวอร์ตันในลีกพรีเมียร์ลีกครับ เปิดมา 3 นัด ผลงานไม่เข้าที่เลยครับ แพ้ไปทั้ง 3 เกม จากการเปิดฤดูกาลมา แต่กระชับมิตร 2 นัดหลังที่เคยเล่น เก็บชัยได้ทั้งคู่ครับ หากดึงฟอร์มเดิมกลับมาตอนเล่นกระชับมิตร วันนี้อาจจะมีชัยนอกบ้านครับ เกมนี้เปิดเรทราคามาทางด้านเอเวอร์ตันครับ ต่อเจ้าบ้านดอนคาสเตอร์ไปลูกควบลูกครึ่งครับ เกมนี้ยังหวั่นๆอยู่นะครับ กับราคาที่เปิดมา เพราะเหมือนว่าทีมบ๊วยในลีกของตัวเองครับ จะต้องมาเจอกัน ยังไงหากวัดกันที่ขุมกำลังและเทคนิคที่เหนือกว่า น่าจะยกให้เอเวอร์ตันครับ ยังไงตามเชียร์ได้ครับ แต่จะลุ้นยิงเกินราคาหรือไม่ต้องลุ้นกันอีกทีครับ หากราคาต่ำกว่านี้ก็กดไปเลยครับ ยังไงเกมนี้ทีเด็ดลิ้งดูบอลแนะเชียร์เอเวอร์ตันมั่นใจครับ เห็นต่างอย่างไรฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ